สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเก็นชินครับ วันนี้มาคุยกันหัวข้อสบายๆนะครับว่า meta ใหม่เนี่ย น้ำแข็งสายคริจะมาหรือเปล่า คือ ทางตัวเกมนะครับ ก็แอบบอกใบ้ผู้เล่นมาตลอดว่าน้ำแข็งนะ คุณต้องเล่นสายคริ เฮ้ยบอกตอนไหนไม่เคยบอกเลยนี่ บอกแล้วเนี่ย คุณดูการสั่นพ้องของท่าสิ น้ำแข็งสองอันอยู่ในทีมเดียวกันจะได้ผลคือ เมื่อโจมตีศัตรูที่ติด Cryo ก็คือมีน้ำแข็งอยู่บนหัว หรือศัตรูที่ติด Frozen ก็คือโดนแช่แข็งจากน้ำบวกน้ำแข็งอ่ะ คุณจะได้รับค่าคริ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แปลว่าทางตัวเกมเนี่ยมองให้เราเล่นน้ำแข็งสายคริมาตลอดอยู่แล้ว แล้วทำไมไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ มีแต่คนเล่นธาตุไฟ ก็เพราะว่าน้ำแข็งในสมัย patch หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย มันไม่มี Artifact Support ครับผม มันยังเล่นน้ำแข็งสายคริไม่ได้ เอาแค่น้ำแข็งเนี่ยไม่มี Artifact สองชิ้นที่บวก Cryo Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เล่นยากแล้ว ดังนั้นเนี่ย เราจึงเห็นว่าน้ำแข็งใน patch ที่ผ่านมา ส่วนใหญ่เลยจะเป็นการ combo ซะมากกว่า นี่คือธรรมชาติของน้ำแข็งใน patch ที่ผ่านมา หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่ง แต่พอ หนึ่งจุดสอง ครับ เขา buff ในเรื่องของน้ำแข็งชัดเจนเลยคือ Artifact น้ำแข็งออกมาแล้ว Artifact ชุดนี้นี่มีความสามารถคือเมื่อมี สอง ชิ้นครับ จะทำให้ Cryo Damage บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยช่วยเรื่องของการทำ damage ธาตุน้ำแข็งได้ดีมากๆ เหมือนที่ทุกธาตุมีทั้งธาตุไฟ อะไรนะ Wind of Flame ธาตุดินก็มี ลมก็มีฮะ น้ำแข็งได้แล้ว อันนี้คือสิ่งที่ดีกับน้ำแข็งมาก ทำตัว damage ได้แน่นอน แล้วก็เมื่อมีครบ สี่ ชิ้นครับ ตัวละครที่ใส่ Artifact เซตนี้ครบ สี่ ชิ้น เมื่อโจมตีศัตรูที่ติด Cryo โอกาสคริบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงนะ ถ้าเกิดศัตรูติด Frozen ครับ โอกาสคริ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงมาก แปลว่าเราอาจจะได้เห็นใน patch หนึ่งจุดสอง ครับว่ามีมีคนเล่นทีม Frozen ก็คือมีน้ำน้ำแข็งผสมกันเพื่อแช่แข็งศัตรู แล้วเอาการตีติด critical เยอะๆจาก Artifact เนี่ยมาเร่ง damage หรือ อาจจะไม่ถึงขั้นน้ำน้ำแข็งอ่ะแต่เป็น น้ำแข็งบวกไฟฟ้า superconduct ครับ แล้วเน้นติดคริแรงๆเอาก็ได้เช่นกัน พอ Artifact มันสนับสนุนการสั่นพ้องมันโอเคแล้วเรื่องสายคริ แล้วเล่นตัวไหนดีล่ะ เออคำถามต่อไป เอาตัวปัจจุบันครับ ตอนนี้ที่มีน้ำแข็งมีอยู่สี่ตัวก็คือ ชงยุน ดิโอนา ชีชี คายา เราขอเริ่มที่ตัวที่ใช้งานเป็น damage ไม่ได้ก่อนก็คือชีชีครับ ชีชีเนี่ยจริงๆเก่ง แต่เก่งนั้น support เน้น heal เพื่อนซะมากกว่า ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเอาชีชีมาเล่นเป็นตัว damage อาจจะดูเสียของไปหน่อย แล้วก็อีกอย่างคือชีชีเนี่ย การเติบโตของเขาอะครับ เป็นเรื่องของ โบนัสการ heal จึงไม่เหมาะกับเป็นเป็นตัว damage ให้กับทีม ส่วนตัวถัดมาครับไคยา ไคยาจริงๆเก่งนะ ผมลองเล่นดูแล้วค่อนข้างชอบเลยอะแต่เด่นเรื่องของการฟื้นฟู Energy ให้กับทีมครับผม เพราะว่าตัวถ้า skill ธาตุอะ มันได้อนุธาตุสาม สามเม็ดเล็กอะครับ มันฟื้นฟูได้เร็วมาก แล้วก็ ultimate เนี่ย cooldown เร็วมาก ดังนั้นเนี่ย ถ้าเล่นไคยาครับออกแนว support ซะมากกว่า แล้วการเติบโตของตัวละครเนี่ยไคยาเป็น Energy Recharge นะผม ซึ่งก็ไม่เหมาะกับเป็นตัว damage หลักอีกเช่นกัน ตัดไป สอง ตัว เหลืออีก สอง ครับก็คือชงยุนกับดิโอนา เริ่มที่ชงยุนก่อนน้องไอติม น้องไอติมเหมาะเป็นตัว damage ไหม เหมาะ เพราะอะไร อัตราการเติบโตของชงยุนเป็น Attack Percent ของผม work มากๆ และชงยุนเล่นดาบใหญ่ครับ ดาบใหญ่เรามี Wolf Grave สุดยอดดาบ damage อยู่ ดังนั้นเนี่ย ถ้าชงยุนมาทำตัว damage work แน่ๆ มี Wolf Grave แจ่มเลย เติบโตเป็น Attack Percent อีก ครบเครื่องทุกอย่าง ที่สำคัญครับ เมื่อชงยุนกด skill ธาตุมันจะเคลือบ การโจมตีปกติ ให้เป็นธาตุน้ำแข็งครับผม แล้วไอ artifact เซตนี้บอกว่า Cryo damage ทุกชนิดครับ ความแรงเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แปลว่าเมื่อชงยุนกด skill ธาตุไป การโจมตีของชงยุนนะครับจะแรงขึ้นจาก artifact ด้วย แถมได้ cri จาก artifact อีกต่างหาก เรียกว่าค่อนข้างตรงกับชงยุนมากๆครับ artifact เซตนี้ ส่วนถ้าไม่ตายก็ damage เป็นน้ำแข็งอยู่แล้ว ผลคือแรงทันที ยิ่งถ้าเกิดว่า ทำให้ศัตรูเนี่ยติด Cryo ไว้ก่อน หรือทำให้ศัตรูเนี่ย เป็น frozen ไว้ก่อน แล้วกด ultimate ใส่ครับ ความแรงเพิ่มขึ้นไปอีก เรียกว่าค่อนข้างครบเครื่องครับกับชงยุน เป็น damage หลักที่น่าสนใจใน patch ต่อไปนะฮะ ส่วนตัว combo ที่ดีแน่นอนครับนายน้อย ฉิงเคอร์ครับผม เหมือนมาให้จิ้นเลยอะชัดเจนอะฉิงเคอร์ทำให้ศัตรูเปียกปุ๊บ ชงยุนติด frozen ตีคีกระจายครับ จงใจแน่ ๆ ครับ บอกเลย ตัวถัดไปครับที่แนะนำก็คือตัวของดิโอนา ดิโอนาเนี่ย เราจะจำบทบาทของเธอได้ในฐานะตัว support โดยตรงถูกป่ะ เพราะดิโอนาเนี่ย ออกแนวกางโล่ ปา น้ำแข็งลงพื้นแล้วก็สับตัวจบแล้ว แต่ดิโอนาครับใน patch หน้าเอามาเล่นเป็นตัว damage ได้ทำไมอ่ะ เพราะดิโอนาครับเติบโตเป็น Cryo damage ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเกิดเราบอกว่า คลีเนี่ยเป็นตัว damage ธาตุไฟที่แจ่มนะครับดิโอนาคือตัว damage ธาตุน้ำแข็งที่แจ่มเช่นกันครับผม เพราะมันเติบโตเป็น โบนัสการโจมตีธาตุนั้นๆ แต่ถามว่ามันเด่นเท่าคีไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ เพราะว่าคลีเนี่ยมัน ระเบิดภูเขาเผากระท่อมอ่ะมันล้างโลกได้อ่ะเป็นโลลิถล่มโลกอ่ะดิโอน่านี่แค่แบบ ถล่มร้านของดีลุกเฉยไม่ถึงขนาดนั้น แล้วก็อีกอย่างคือการโจมตีของดิโอน่าเนี่ยมันเป็นการโจมตีปกติเป็นธนู ในขณะที่คลีเนี่ยโจมตีปกติก็เป็นธาตุไฟแล้ว มันเลยได้เปรียบกว่า แต่ถามว่าดิโอน่าดีกับ artifact เซตนี้ไหมดีนะทำไมอ่ะ Icy Paw ครับผม skill ธาตุของดิโอน่าเนี่ยโจมตีเป็น Cryo ธาตุน้ำแข็ง ศัตรูโดนไปแล้วก็ติด Cryo ขึ้นหัวด้วยผลคือดิโอน่าโจมตี ได้ cri ง่ายขึ้นครับผม Ultimate ของดิโอน่าก็ดีครับ ทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่ใน area แล้วก็โดน damage ผลคือ damage ตรงนี้เนี่ยมันนับความแรงเพิ่มขึ้นจาก artifact ด้วยนะ แล้วก็ยังเพิ่มในส่วนของ critical ด้วย ดังนั้นครับดิโอน่าเนี่ยเป็น damage ที่ค่อนข้างเหมาะใน patch ต่อไปเช่นกัน คำถามสุดท้ายครับ แล้วมาขนาดนี้แล้วเนี่ย กานิวอะ นั่นก็น้ำแข็งไม่ใช่เหรออายากะเหรอ คำตอบคือไม่รู้ ถ้าเอาแค่ที่มีปัจจุบันครับ ผมมองว่าตัวของชงยุนกับดิโอน่าเนี่ยน่าปั้นเป็น damage มากที่สุด ชงยุนเนี่ยควรทำ ซี หก ไปเลย ส่วนดิโอน่าเนี่ย ซี ห้า กำลังดี ซี หก ได้ก็ยิ่งดีครับผม เพราะตัว damage เนี่ยยังไงก็ตามทำ C สูงๆมันดีอยู่แล้วล่ะ ซี ห้า ซี หก อาจจำเป็น ส่วนกานิวตอบไม่ได้ครับผม คือตัวละครที่จะเป็นตัว damage ให้กับทีมได้นั้นนะครับ ต้องมีการเติบโตของตัวละครเนี่ย เป็น Attack Percent Cri Rate Critical Damage หรือโบนัสการโจมตีธาตุ เพราะพวกนี้มันบวกเยอะ บวกเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะมาก ถ้ากานิวเข้ามาแล้วบวกหนึ่งในสี่อย่างนี้นะ Attack Cri Rate เอ่อ Cri Damage โบนัสการโจมตีธาตุนะ กานิวจะกลายเป็นตัว top ทันที เพราะเป็นห้าดาวด้วยธาตุน้ำแข็งด้วยครับ ซึ่งกว่าจะรู้จริงๆว่าการนิวทำอะไรได้นั้นก็มกรารอกันไป แต่ก็หวังนะครับว่าเกิดการนิวเข้ามาแล้วแบบมาเป็นสาย damage โดยตรงจะจ๋าแล้วเนี่ย ผมว่าธาตุน้ำแข็งมีพังงาด แต่ถามว่าจะพังงาดเท่าธาตุไฟไหมคำตอบคือยากนะ คือธาตุไฟเนี่ยมันทำง่ายตรงที่ว่า damage มันแรงอยู่แล้ว ไม่ cri ก็แรง พอมี cri กับ cri damage ปุ๊บเนี่ยยิ่งแรงเข้าไปใหญ่ น้ำแข็งจะมาเบียดธาตุไฟได้จริง คุณต้องปั้น cri damage สูงๆมากๆครับผม เพื่อให้มันทำ damage ได้สูงพอที่จะเบียดธาตุไฟได้ แต่ก็อย่างที่เห็นครับ ปัจจุบันเนี่ยธาตุไฟมี damage แรงๆอยู่ถึงสองตัว ที่เป็นห้าดาวเลยก็คือดีลุกกับคลี ถ้าน้ำแข็งจะมีตัวอย่างนั้นได้เนี่ย คุณต้องฝากความหวัง ไว้ให้กานิวนะครับ ช่วยเป็น damage ทีจะได้แบบยืนหนึ่งยืนเด่น เคียงคู่ธาตุไฟได้ แต่ถามว่าถ้าไม่มี damage ขนาดนั้น น้ำแข็งยังพอเล่นได้ไหมใน patch หน้าได้อยู่แล้ว เพราะว่าน้ำแข็งบวกกับไฟฟ้าได้ superconduct ครับ ลดเกราะของศัตรูได้ การลดเกราะศัตรูเนี่ย มันได้ผลประโยชน์ทุกคนในตี้ครับผมดังนั้นเนี่ยยังไงก็ตามมีน้ำแข็งในทีมบวกไฟฟ้าก็ work แล้ว แต่ถ้าเกิดมี critical จาก artifact เซตหน้า เล่นทีมน้ำแข็งด้วยมันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ อยู่ที่ว่าคุณจะปรับทีมยังไงแล้วตอนนั้น ส่วนใครที่รอกานิวเหมือนผมเนี่ย ก็หวังไว้เลยว่า เฮ้ย รบกวนเป็น damage ทีเถอะ จะได้มีตัวน้ำแข็ง damage จ๋าๆมาใช้งานสักที แต่ถ้าไม่มีก็ชงยุนกับดิโอนาครับ น่าจะเล่นได้ โอเคครับสำหรับการวิเคราะห์ meta ใหม่น้ำแข็งสายคีก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ไว้ อยากพูดคุยปรึกษาอะไรด้านล่างครับในคอมเมนต์เรามีให้แล้ว แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย